สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Zim Zim Review วันนี้นะเราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น xiaomi ตัวฮิตกันเลยนะครับ จะเป็นยี่ห้อ deerma นะ dx700 ตัวสีขาวตัวนี้กันครับ มาเริ่มต้นนะจากการแกะกล่องกันเลยครับ ตัวนี้นะเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวกรองนะที่เขาแถมมาให้ แล้วก็มีคู่มือนะวิธีการประกอบและก็วิธีการใช้งานนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่น ก็จะออกมาสั้นๆแบบนี้นะน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับ ประมาณ 2 กิโลกว่าๆตามที่เขาบอกไว้ สายไฟตัวนี้นะมันก็ค่อนข้างยาวนะเขาบอกว่าความยาวของมันเนี่ยยาวถึง 4.5 เมตรเลยครับ ต่อมานะก็จะเป็นข้อต่อยาวๆแบบนี้นะครับ เราก็เอามาต่อกับตัวเครื่องได้ และก็ตรงส่วนนี้นะก็จะเป็นตัวเก็บสายไฟครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ถัดมานะก็จะเป็นหัวดูดฝุ่นที่เอาไว้ดูดพื้นนะฮะ เราก็สามารถเอามาเสียบแบบนี้ได้เลยครับ และเขานะก็จะแถมหัวเสียบมาให้อีก 2 ตัวนะฮะ จะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้ เอาไว้ดูดตามซอกนะฮะ และหัวที่เป็นแปลงแบบนี้นะเขาก็น่าจะเอาไว้ดูดบนพรมนะหรือว่าบนโซฟา เพราะว่าบางทีนะเศษฝุ่นเนี่ยมันก็อาจจะไปติดกับเส้นใยนะ เพื่อนๆก็สามารถเอามาเสียบกับตัวเครื่องได้เลยนะครับ ที่เก็บฝุ่นนะก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ แล้วมันก็ถอดออกมาได้เลยครับ จากนั้นนะเพื่อนๆก็จะเจอกับตัวกรองเศษฝุ่น เราก็สามารถดึงมันออกมานะ ก็คือดึงออกมาตรงๆได้เลยครับ และทีนี้นะเราก็สามารถเอาฝุ่นนะที่มันอยู่ด้านในที่เก็บฝุ่นออกมาทิ้งได้เลยแบบง่ายๆครับ ในส่วนต่อไปนะเราจะเอาไปใช้งานจริงดูครับ ตรงส่วนนี้นะจะเป็นการดูดฝุ่นที่พื้นกระเบื้องนะ จะใช้หัวแบบนี้ได้เลยครับ ส่วนเสียงดูดฝุ่นนะก็ถือว่าดังพอประมาณครับ แต่ก็ไม่ได้ดังมากนะ และแรงดูดเนี่ยก็ถือว่าดูดแรงอยู่พอสมควรเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ before นะและก็ภาพ after นะหลังจากการดูดฝุ่น นี่ก็จะเป็นฝุ่นที่เราดูดขึ้นมานะครับ มันก็จะอยู่ในตัวเก็บฝุ่นแบบนี้ และก็ทดลองเอาไปดูดบนโซฟานะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ผมนะจะเอาไปดูดตามหลืบตามซอกโซฟาหนังแบบนี้นะ มันก็พอที่จะสะอาดอยู่นะฮะ และผมนะก็ลองเปลี่ยนเป็นหัวเล็กๆนะก็เอาไปดูดตามซอกเล็กๆแบบนี้ดูนะ มันก็สามารถดูดได้ครับ และก็ลองมาดูดฝุ่นชิ้นใหญ่ๆนะ มันก็ยิ่งง่ายเลยครับ ดูดได้สบายเลย เราสามารถสับเปลี่ยนถอดข้อต่อออกนะ และก็เอาหัวเล็กๆแบบนี้มาต่อกับเครื่องได้โดยตรงนะ เราก็สามารถที่ดูดใยแมงมุมนะบนประตูแบบนี้ก็ได้ หรือเอาข้อต่อยาวมาเสียบนะ ก็สามารถดูดใยแมงมุมบนผนังบ้านนะ หรือว่าบนฝ้าได้ดีเลยครับ และก็ยังต่อหัวเล็กๆแบบนี้นะ เอาไปดูดฝุ่นในรถ ก็สามารถใช้งานได้ดี สะอาดมากเหมือนกันครับ พอเราดูดเสร็จนะ เราก็สามารถถอดตัวเก็บฝุ่นออกมาทิ้ง และก็สามารถล้างได้ครับ ส่วนฟองน้ำสีดำนะที่หุ้มบนตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปซักได้เช่นกันครับ แค่นี้นะมันก็สะอาดเหมือนใหม่แล้วครับ สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถกดดูที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ร้านนี้นะส่วนลดเขาเยอะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชมครับ